สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเตยเสด็จสุขุสุขคนครับ เช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเตอร์เสด็จลำเพลิน Official ครับมาแล้วครับเป็นแล้วมาอัปเดตห้องน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ ห้องน้ำด้านหลัง ที่ว่าสร้างเมื่อเช้านี่ครับ เริ่มก่อสร้างเริ่มขุดหลุมขุดโบกส้วม นี่ครับบ่อเกอะถังเรียบร้อยเอาถังลงแล้ว ท่อระบายอากาศ สีพื้น เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสี่ห้อง มื้ออื่นน่าจะเป็นการก่ออันนี้ขึ้นโค้งไว้ ลงเสาเอกเสาโท <laughs> ตั้งเสาเอกไว้แล้วเสาโทไว้แล้ว เรียกว่าดีครับ สุขภาพว่าร่างกายติ
ฮะ
สุขภาพว่าร่างกายติสนอง
มันนี่เป็นจังไดบุมันนี่
เป็นล่าลอยติ
เออมันนี่เป็นลานลอย
โอ้อันนี้ท่อระบายน้ำครับพี่น้อง
ค่ะมันไม่เชื่อมกันนะคะ
อันนี้มาจาก ทางไหนนะหรือเฉพาะไอ้หมองอาบน้ำมันนี้มั้ง อันนี้เฉพาะหมองอาบน้ำนะครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ อืมอืม นี่ครับระบายลงตาเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ากรณีนี่เนี่ยทั้งนี่ผมถามเป็นความรู้เนี่ยมันจะจะลงเฉพาะตัวส้วมมันบ่
แม่นค่ะ
มันสิพอบ่สี่ห้อง
พ่อค่ะเพราะว่าถังแช็กเนี่ยมันมันรับได้ค่ะตัวนี้ก็
ทั้งซ้ำนี่ไหม
หกร้อยถึงแปดร้อยลิตรเนาะหกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบลิตรคือถังแช็กเนี่ยบ่อบำบัดเนี่ยเนาะ
อ๋อ ครับ
น้ำมันสิไหลลงพุ่นกากมันจะอยู่ห่างเทิงนะคะมันจะกรองเอา
อืม อ๋อน้ำน้ำครับมันล้นมันก็สิเด่นออกไปมั้งครับ
แม่นค่ะมันสิออกไปพุ่น ค่ะที่จริงอ่ะที่จริงคันแถวอันบ้านจัดสรรเนี่ยเขาสิมีท่อเนาะท่อระบายน้ำแต่ที่นี่เขาบ่มีเขาก็สิปล่อยลงพุ่นเพราะว่าหม้องนี้เป็นหม้องอ่าน้ำที่เป็นระบายของ
อืม ครับ อืม น้ำเด่นออกมาเลยมองปลายปลายท่อทั้งพุ่นน่ะบ่
แม่นค่ะน้ำของเสียที่ลงพุ่นลงพุ่น
อืม
มันก็สิ บำบัดอยู่ในนี่นะคะ
ครับ
มันก็สิออกพุ่นบัดนี้ ค่ะ
ระบบข้างในมันเป็นไงครับ
ระบบบ่ค่ะ
แม่นครับระบบข้างในมันนะ
อ่า ระบบนี่มันสิมี อ่าหม้อกรองเนาะ
อืม
กรองข้างในแล้วมันสิ รองจนกว่าเราสิไปเบิ่งนะอ่าเป็นน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็มันสิบำบัดอยู่ในนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็สิไหลออก
พอยามดูดเขาก็ดูดส้วมปกติเนาะครับ
แม่นค่ะแต่บ่เต็มง่ายค่ะถังแก๊ส
อ๋อ ค่า ค่าสี่ห้องเนี่ยพี่ประเมินให้ประมาณโดนมาได้จังสิเป็น ระยะเวลาดูดจักเดือน
บ่บ่เป็นเดือนเดะเกือบปีพู้นล่ะเพราะว่ามันมันน้ำมันออกเรื่อยๆค่ะ
เกือบปีแม่นบ่ อ๋อ
น้ำมันออกเรื่อยๆ
ครับครับอืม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 ของเหลวคือสิไหลออกเนาะอืมพวกของเหลว
แม่นค่ะของเหลวไหลออกของแห้งกากมันสิอยู่ในนี้
ครับ อืม อืมอืมผมก็เห็นแต่หมู่บ้านจัดสรรนี่แหละใช้ใช้ระบบนี้นะ
แม่น
ไอ้ตัวอาคารนั่นก็เลยพักไว้ก่อนเนาะมาเอาบางนี้ก่อนแม่นบ่
อ่าบ่บ่พักบ่พักไปค่ะมื้ออื่นก็สิเริ่มเฮ็ดคือเก่าอันนี้คือเร่งแม่นค่ะเร่งเอามาซอยกันตรงนี้ซื่อๆ
อ๋อมื้อ อ๋อ อ๋องานเร่งเร่งคือเร่งงานพื้นฐานก่อนแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็จั่งสิกระจายกันมาผู้ก่อก็สิมาก่อทางพี่ผู้ขึ้นโครงก็สิมาขึ้นโครงต่อผู้ฉาบก็สิไปฉาบทางพุ่นต่อ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผมหันกล้องขึ้นไปหลายบ่ได้มันสิเห็นชุดเพิ่น <laughs> อืมนี่ครับ
ที่จริงเขาก็เรียกบ่อบำบัดนั่นแหละแต่บางพวกเฮาแห่งเรียกถังแซกง่ายๆเนาะ
อืมถังแช็ก
บำบัดบำบัดน้ำเสียนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ห้องอ่าความกว้างเมตรยี่สิบคูณเมตรแปดสิบแค่นั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาใหญ่พ่อนั่งได้คนเดียว
ครับ
เขาสองคนบ่ได้
<laughs>
<laughs> เขาได้ผู้เดียวเขาสองคนบ่ได้
ห้ามห้ามเข้าเกินนี้แม่นบ่
ค่ะห้ามเข้าตะเกินนี้
คนเดียวพอ
ค่ะมื้ออื่นก็น่าสิได้มุ่งแล้วค่ะ
บ่บ่ให้อาบน้ำข้างในแม่นบ่
บ่ค่ะบ่บ่
คือเป็นห้องส้วมอย่างเดียวเพราะซั้นมันสิ
ใช่มันสิไหลลงเพราะว่าพี่พี่เฮ็ดพี่เฮ็ดน้ำทิ้งลงข้างล่างก็พอลงข้างหลัง
ล้น ครับ อ๋อแต่ว่าน้ำทิ้งลงข้างหลังแม่นบ่
แม่นค่ะ
เราสิได้เทอิหยังขึ้นมาอีกบ่ครับปูกระเบื้องปูกระเบื้องแม่นบ่
ปูกระเบื้องใช่ค่ะปูกระเบื้อง
ความสูงก็สิสูงขึ้นมา
ห้าเซน
อืม
ปูกระเบื้องนี่ห้าเซน
พี่ลาดเอียงไว้อยู่แม่นบ่นี่
แม่นค่ะเวลาเขาปูกระเบื้องแล้วเขาสิปรับตอนนี้เขาเทปกติซื่อ
อืมปูกระเบื้องเราจั่งเฮ็ดตามแนวกระเบื้องเนาะ
ๆแม่น แม่นค่ะแม่นว่าเขาเฮ็ดไว้กระเบื้องเขาก็ต้องนั่นเขาก็ต้องปรับใส่เขา
ครับ
ให้น้ำมันไหลลงท่อ
อืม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 แต่ว่าปัญหาของห้องน้ำนี่คือบางเทื่อลืมผมก็บ่รู้นะช่างแต่ละช่างลืมระดับเรื่องระดับนะการทางเทื่อลืมลืมคาวนะบ่ได้คิดบ่ได้คิดตรงจุดนี้หรอก
ค่ะ
ก็เห็นกระปูเป็นเอ่อ
ปูไปเลย
บ่ผมเว้าเว้าทั่วไปนะ
แม่นแม่นค่ะ
ปูไปเลยมันก็เสมอเด้บัดนี้
แม่นค่ะ
มันบ่ไหลตกบัดนี้
แม่นแม่น
มันก็ขังเป็นบางจุดนี่ครับก็เลยว่าเออพี่ก็เบิ่งหม้องนี้ให้นำแหน่อืมครับครับประมาณนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำห้องส้วมห้องส้วมอย่างเดียวครับห้องอาบน้ำก็อยู่ด้านข้างพุ่น
ค่ะ พี่ว่าต่างตรงเนี่ยคนอยู่ถามว่าเป็นหยังคือบ่ทอตังตรง
อืมเอาเหตุผล
ที่เอาสี่สิบห้าเพราะว่ามันสิลาดลงง่ายหันเก้าสิบเนี่ยมันจะงอเลย
อ๋อการเด่น
ถ้าเก้าสิบมันศอกเราใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราลาดลงในนี้มันต่ำเพราะว่าพี่เอาสี่สิบห้า
เพราะว่าร่วมร่วมปูกระเบื้องนี่ก็สูงกว่าไอ้ปากมันอยู่เนาะ
สูงดิคะ
อืม
แต่เขาก็จะเอาตัวนั้นมาตั้งพอดี
ครับ
ตามที่จริงน่ะเพื่ออาจสิงอเก้าสิบมันสิตาทอตรงนี้ตั้งมันบ่หาตั้งตรงแบบที่นี่แต่ว่าเฮาว่ามันจะได้ลาดง่ายพี่ก็เลยเอาสี่สิบห้า
ครับ อืมครับครับครับ
สี่สิบห้ามันก็จะเอียงลงอีกนิดนึงก็จะไหลลงง่ายนะคะ
ครับถือว่าเป็นเป็นเป็นไอเดียเนาะอ่าครับครับ
ตรงนี้จะเฮ็ดเฮ็ดใหม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าต้องเอา เอามืออันนั้นเนี่ยนะคะอันนี้มาตักออกในเด้อเดี๋ยวมันสิไปตันมือเขาเนาะ
อืมอ่าโอเคสำหรับหน้างานวันนี้ ก็ประมาณนี้เนาะครับนี่เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาเพิ่นไปเบิ่งหน้างานอื่นกัน
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
อ่าวันนี้พี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาอัปเดตทางพี่ไปเนี่ย ทางไอ้ อาคารอเนกประสงค์อาคารซ้อมลำ มื้อนี้มีอิหยังอัปเดตแน่ผมเห็นผู้รับเหมาเข้ามาอยู่แต่ว่าสิไว้ ในส่วนใดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อืม อืมครับ สรุปคือมื้อนี้เป็นงานไฟเขาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเดินระบบไฟทอไฟทอเฟกนี่ สีเหลืองเดินร้อยไปแล้ว ระบบไฟครับ เพิ่นก็สิเดินท่อเฟกไว้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเดินสายไฟที่หลังน่าจะแล้วพุ่นละ อันนี้คือเพิ่นเดินร้อยไว้ถ่าครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อคันมีอันใดอัปเดตคันเพิ่นอัปเดตผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง คันมันบ่อัปเดตผมก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่ามันก็เห็นแนวเก่าๆเห็นความเก่าความเดิมมันก็บ่เกิดประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ คันมีอัปเดตผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละว่าอัปเดตเพิ่นอัปเดตอิหยังแหน่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวงานก่อเพิ่นผมได้ยินคร่าวๆว่าเจ๊เล็ก เอ่อเพิ่นแจ้งมาว่าผู้รับเหมานี่ได้อิฐแล้วว่าสิเข้าเร็วๆนี้แหละครับมื้อนี้มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละมั้งเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเด้อเพิ่นสิ อันใดงานก่ออิฐมวลเบา งานก่อต่อครับ อืมเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับสวัสดีครับ